เพื่อนๆ เคยสงสัยบ้างไหมว่า สมัครสมาชิกกับ Victory แล้วได้อะไรบ้าง วันนี้เรามาดูกัน ส่วนที่ 1 คุณจะได้สิทธิประโยชน์ที่พิเศษกว่า ซึ่งก็คือ 1. คุณสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาพิเศษ 2. เรามีทีมงานที่จัดทำสื่อ เพื่อสนับสนุนให้คุณนำไปต่อยอดทางธุรกิจ ทั้งสื่อออนไลน์ และออฟไลน์ 3. เรามีทีมงานการตลาดที่ช่วยสนับสนุนในการจัดกิจกรรม ทั้งกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย 4. เรามีทีมที่ปรึกษาทางธุรกิจตลอดการทำงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เพียงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดโทรออก ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ทันที ส่วนที่ 2 คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อเป็นสมาชิกกับเรา ที่ Victory มีแผนธุรกิจที่ง่ายกว่ามากถึง 5 ระดับ ระดับแรก เพียงคุณมียอดซื้อ 300 บาท ก็สามารถเป็น Business ได้ง่ายๆ คุณจะได้ค่าแนะนำหรือ Fast Start ทันที 20%ค่า Matching ชั้นที่ 1 หรือ Matching ชั้นลูก อีก 20%และค่า Matching ชั้นที่ 2 หรือค่า Matching ชั้นหลาน อีก 10%ต่อไปคือระดับที่ 2 Certify เพียงคุณมียอดซื้อ 600 บาท และมีทีมงาน 1 คน คุณจะได้ค่าแนะนำหรือ Fast Start ทันที 20%ค่า Matching ชั้นที่ 1 หรือ Matching ชั้นลูก อีก 25%และค่า Matching ชั้นที่ 2 หรือ Matching ชั้นหลาน อีก 10%ทันที ต่อไปคือระดับที่ 3 Advanced เพียงคุณมียอดซื้อ 1,200 บาท มีทีมงาน 1 คน และทีมงานของคุณนั้น สามารถขยายสายงานเพิ่มอย่างน้อย 1 สายงาน เพื่อเกิดเป็นโครงสร้าง ก็สามารถขึ้นระดับ Advanced ได้ง่ายๆ คุณจะได้ค่าแนะนำหรือ Fast Start อีก 20%ค่า Matching ชั้นที่ 1 หรือ Matching ชั้นลูก อีก 35%ทันที ค่า Matching ชั้นที่ 2 หรือ Matching ชั้นหลาน อีก 10%และนอกจากนี้คุณจะยังได้ค่าจัด House Meeting อีก 2%ต่อไปคือระดับที่ 4 Expert เพียงคุณมียอดซื้อ 2,400 บาท มีทีมงาน 1 คน และทีมงานของคุณนั้น สามารถขยายสายงานเพิ่มได้อีก 1 สายงาน จนกลายเป็นโครงสร้าง คุณจะได้ค่าแนะนำหรือ Fast Start ทันที 20%ค่า Matching ชั้นที่ 1 หรือ Matching ชั้นลูก อีก 45%ค่า Matching ชั้นที่ 2 หรือ Matching ชั้นหลาน อีก 10%และค่าจัด House Meeting อีก 3%ทันที และหากคุณมียอดซื้อ 4,800 บาท มีทีมงาน 1 คน และทีมงานของคุณสามารถขยายสายงานได้อย่างน้อย 1 สายงาน เกิดเป็นโครงสร้างทางธุรกิจ คุณจะได้อัปเกรดเป็น partner ระดับสูงสุดทันที ซึ่งสิทธิพิเศษของ partner นั้น คุณจะได้ค่าแนะนำหรือ Fast Start 20%ค่า Matching ชั้นที่ 1 หรือ Matching ชั้นลูก อีก 50%ค่า Matching ชั้นที่ 2 หรือ Matching ชั้นหลาน อีก 10%และค่าจัด House Meeting อีก 5%ทันที ให้คุณพร้อมสร้างอาชีพได้ง่ายๆ ที่ Victory เพราะโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นได้เสมอ